คุณเคยสงสัยไหมว่าทำไมบางครั้งเรามีทุกสิ่งที่คนอื่นใฝ่หา แต่กลับไม่รู้สึกสุขจริง คุณเคยรู้สึกไหมว่า ชีวิตที่เรากำลังเดินอยู่นี้ เหมือนกำลังวิ่งตามเงาอะไรบางอย่างที่จับต้องไม่ได้ และไม่รู้ว่าปลายทางจริงๆอยู่ตรงไหน วันนี้เราจะพาคุณไปค้นหาความจริงอันลึกซึ้ง ความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสสู้และสอนแก่ชาวโลก ความจริงที่เมื่อเข้าใจแล้ว ชีวิตของคุณจะเปลี่ยนไปตลอดกาล เพราะนี่ไม่ใช่เพียงคำสอน แต่คือหนทางที่จะพาคุณหลุดพ้นจากความทุกข์ และพบกับความสงบสุขที่แท้จริงในใจ ในชีวิตของเราทุกคนต่างแสวงหาความสุข แสวงหาความสำเร็จ แสวงหาสิ่งที่เติมเต็มหัวใจ แต่หลายครั้ง ยิ่งเราแสวงหากลับยิ่งรู้สึกว่างเปล่า เหมือนความสุขนั้นไหลหายไปอย่างรวดเร็ว ความจริงข้อนี้คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงเห็นอย่างแจ่มชัด และทรงชี้ให้เราเข้าใจว่า ความสุขที่เกิดจากสิ่งภายนอก ไม่เคยยั่งยืนเลย พระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าทุกสิ่งในโลกนี้อยู่ภายใต้กฎแห่งไตรลักษณ์ คืออนิจจัง ทุกขัง อนัตตา ไม่ว่าทรัพย์สิน ชื่อเสียง ความรัก หรือแม้แต่ร่างกายที่เราเฝ้าหวงแหน ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลง เสื่อมสลาย และไม่อาจยึดครองไว้ได้จริง เมื่อเราไม่รู้ความจริงข้อนี้ ใจก็ถูกหลอกให้ยึดมั่น ถูกหลอกให้ไล่ตาม แล้วก็ต้องผิดหวังซ้ำแล้วซ้ำเล่า แต่เมื่อใดที่เราเริ่มมองเห็นตามความจริง เริ่มเข้าใจว่า ความสุขภายนอกไม่เคยถาวร ความทุกข์ไม่ได้เกิดมาเพื่อทำร้ายเรา แต่เกิดมาเพื่อบอกให้เราหันกลับมามองภายใน เมื่อนั้นชีวิตเราก็จะค่อยๆคคลายจากความกดดัน และได้พบความสงบที่แท้จริง เพราะความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ ไม่ใช่ความลับจากใคร แต่คือความจริงที่อยู่ตรงหน้าเราเสมอมา เพียงแต่เรายังไม่หยุดมอง ยังไม่หยุดฟัง และยังไม่หยุดสัมผัสด้วยหัวใจที่สงบ เมื่อพระพุทธเจ้าตรัสสู้ พระองค์ไม่ได้ตรัสสู้เรื่องอื่นใดไกลเกินเอื้อม แต่ตรัสสู้ความจริงของชีวิต ที่ทุกคนสัมผัสได้ นั่นคืออริยสัจสี่ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการ ที่เป็นเหมือนกุญแจไขประตูสู่ความหลุดพ้น ความจริงข้อแรก คือทุกข์ ทุกข์ไม่ใช่แค่ความเศร้า หรือความล้มเหลว แต่ทุกสิ่งที่ไม่ยั่งยืนก็เป็นทุกข์ ร่างกายที่เจ็บป่วย ใจที่ดิ้นรน ความรักที่ผันแปร ทุกอย่างที่เราอยากให้คงอยู่ กลับต้องเปลี่ยนไป นี่คือทุกข์ที่ไม่มีใครหนีพ้น ความจริงข้อที่สองคือสมุทัย เหตุแห่งทุกข์ ซึ่งเกิดจากตัณหา ความอยาก ความยึดมั่น อยากได้สิ่งที่ไม่มี อยากให้สิ่งที่มีไม่เปลี่ยนแปลง อยากให้โลกหมุนตามใจเรา แต่โลกนี้ไม่เคยหมุนตามใจใคร และความจริงข้อนี้คือเหตุที่ทำให้เราเจ็บปวด ความจริงข้อที่สามคือนิโรธ ความดับทุกข์ พระองค์ตรัสว่า ทุกข์นี้ไม่ใช่สิ่งที่อยู่กับเราตลอดไป หากเราเห็นเหตุของทุกข์ และดับเหตุนั้นได้ ความสงบเย็นก็จะเกิดขึ้น เหมือนไฟที่มอดดับเมื่อไม่มีเชื้อเพลิง ใจเราก็จะว่าง เบา และเป็นอิสระ ความจริงข้อที่สี่คือมรรค หนทางปฏิบัติให้ถึงความดับทุกข์ ซึ่งคือมรรคแปด อันได้แก่ ความเห็นชอบ ความคิดชอบ วาจาชอบ การกระทำชอบ เลี้ยงชีพชอบ ความเพียรชอบ สติชอบ และสมาธิชอบ ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เรื่องไกลตัว แต่คือหนทางที่ใครๆก็สามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ เมื่อเราเริ่มเข้าใจอริยสัจสี่ เราจะเห็นว่าชีวิตไม่ได้มีไว้เพื่อหนีทุกข์ หรือสะสมสุข แต่เพื่อเรียนรู้ความจริง และวางใจอย่างถูกต้อง เมื่อใจวางได้ ทุกสิ่งที่เคยเป็นปัญหา ก็กลายเป็นบทเรียน ทุกสิ่งที่เคยหนักหนา ก็กลายเป็นสิ่งที่เราผ่านไปด้วยปัญญา ลองคิดดูนะ ทุกสิ่งในชีวิตเรา ไม่ว่าจะเป็นครอบครัว การงาน ความสัมพันธ์ ล้วนแล้วแต่เปลี่ยนแปลงตามกาลเวลา ถ้าเราไม่เห็นตามความจริง เราจะถูกความเปลี่ยนแปลงนั้นบีบคั้นใจ แต่ถ้าเราเห็นความจริง เราจะไม่ดิ้นรนเกินจำเป็น และสามารถวางใจได้อย่างสงบ เพราะความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ไม่ใช่สิ่งมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่บนฟ้า แต่คือความจริงที่พระพุทธเจ้าชี้ให้เราเห็น อยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกลมหายใจ อยู่ในทุกความรู้สึก อยู่ในทุกสิ่งที่เกิดขึ้นและดับไปเมื่อเราพูดถึงอริยสัจสี่และมรรคแปด หลายคนอาจคิดว่าเป็นคำสอนที่สูงเกินไป เป็นเรื่องสำหรับพระภิกษุหรือผู้ปฏิบัติธรรมในป่า แต่แท้จริงแล้ว นี่คือเส้นทางของชีวิตที่เราทุกคนสัมผัสได้ และสามารถนำมาประยุกต์ใช้ในทุกขณะของการดำเนินชีวิต ลองมองชีวิตประจำวัน เวลาที่เรามีปัญหากับครอบครัว เรามักจะรู้สึกโกรธ เสียใจ หรือผิดหวัง นั่นคือทุกข์ ถ้าเราตามดูให้ดี จะพบว่าความทุกข์นี้เกิดจากความอยาก อยากให้เขาเป็นอย่างใจเรา อยากให้เขาเข้าใจเรา หรืออยากให้เขาไม่ทำสิ่งที่เรารับไม่ได้ ความอยากนี้เองคือสมุทัย ต้นเหตุของทุกข์ ถ้าเราหยุดตามดูใจ จะเห็นว่า เมื่อใดที่เราปล่อยความอยากนั้นลง หรืออย่างน้อยผ่อนเบามันลง ใจก็จะเบาขึ้นทันที นั่นคือนิโรธ ความดับทุกข์ที่เกิดขึ้นจริงในปัจจุบัน ไม่ต้องรอชาติหน้า แค่เราลดการยึดมั่นในตอนนี้ ใจก็สงบได้แล้ว แล้วเราจะทำอย่างไรให้ใจรู้จักวางบ่อยๆ นั่นคือมรรค หนทางแห่งการฝึกฝน เริ่มจากการมีสัมมาทิฏฐิคือความเห็นที่ถูกต้อง มองเห็นว่าโลกนี้ไม่ใช่ของเรา คนก็ไม่ใช่ของเรา ทุกอย่างเปลี่ยนไปตามเหตุและปัจจัย ถ้าเห็นเช่นนี้ ใจก็ไม่บีบคั้นจนเกินไป เมื่อมีความเห็นที่ถูกต้อง เราก็จะมีสัมมาสังกัปปะ ความคิดที่ถูกต้อง คิดในทางที่สร้างสันติไม่สร้างเวร และต่อมาก็คือสัมมาวาจา การพูดที่จริง ที่สุภาพ และเป็นประโยชน์ ลองคิดดูสิ เวลาที่เราพูดดี ใจเราก็สงบ ความสัมพันธ์ก็ดีขึ้น นี่คือการเดินบนมรรคอย่างแท้จริง การทำงานก็เช่นเดียวกัน หลายคนทุกข์กับงาน เพราะยึดติดกับตำแหน่ง ยึดติดกับความคาดหวังของคนรอบข้าง หรือยึดติดกับความสมบูรณ์แบบของตนเอง ถ้าเรามองด้วยปัญญา งานคือหน้าที่ที่ต้องทำตามเหตุตามปัจจัย ทำเต็มที่ แต่ไม่ยึดมั่นว่าต้องได้ผลอย่างใจทุกครั้ง เมื่อใจเริ่มวาง ความทุกข์จากการทำงานก็ลดลง ความสุขก็เพิ่มขึ้นเอง ความจริงก็คือ ความสุขที่แท้จริงไม่ใช่การได้ดั่งใจ แต่คือการเข้าใจตามความเป็นจริง และวางใจให้เป็นอิสระจากสิ่งนั้น พระพุทธเจ้าตรัสว่า ความสุขทางโลกเหมือนน้ำหวานที่มีพิษเจืออยู่ ดื่มแรกๆหวานชื่นใจ แต่เมื่อถึงเวลาก็กลายเป็นความเจ็บปวด แต่ความสุขจากธรรมะ คือความสุขที่ไม่มีพิษ สุขเพราะใจสงบ สุขเพราะไม่ต้องดิ้นรน สุขเพราะไม่ต้องแบกเกินจำเป็น และนี่แหละคือ ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตเราได้ เพราะเมื่อใดที่เราเข้าใจตามนี้ ทุกข์ก็กลายเป็นครู ปัญหากลายเป็นทาง และทุกลมหายใจก็กลายเป็นบทเรียนแห่งธรรม การเข้าถึงความจริงที่เปลี่ยนชีวิต ไม่ใช่เรื่องของการท่องจำ ไม่ใช่แค่การฟังหรือการคิดตาม แต่คือการฝึกให้ใจสัมผัสตรง เห็นตามจริงในปัจจุบันขณะ ซึ่งพระพุทธเจ้าทรงวางแนวทางไว้ชัดเจน เรียกว่าการเจริญสติปัฏฐานสี่ ขั้นตอนแรกคือการมีสติในกาย กายานุปัสสนา เริ่มต้นง่ายๆด้วยการรู้ลมหายใจ หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ ไม่ต้องบังคับ ไม่ต้องปรุงแต่ง เพียงแค่รู้ว่าลมหายใจเป็นอย่างไร เมื่อสติอยู่กับกาย ใจก็จะค่อยๆสงบ ไม่ฟุ้งซ่านไปตามอดีต หรืออนาคต ขั้นตอนที่สอง คือการมีสติในเวทนา เวทนานุปัสสนา เวลามีความสุขก็รู้ว่านี่คือสุข เวลามีความทุกข์ก็รู้ว่านี่คือทุกข์ ไม่ผลักไส ไม่ดึงดูด เพียงแค่เห็นตามจริงว่า ทุกความรู้สึกก็เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป เมื่อเห็นเช่นนี้ ใจก็จะไม่ถูกความสุขหลอก และไม่ถูกความทุกข์บีบคั้นจนเกินไป ขั้นตอนที่สามคือการมีสติในจิต จิตตานุปัสสนา สังเกตดูว่า ตอนนี้ใจเราสงบหรือฟุ้งซ่าน ใจมีโทสะหรือมีเมตตา ใจหนักแน่นหรือหวั่นไหว เมื่อเรารู้เท่าทันใจของตนเอง ใจก็จะค่อยๆมีอิสระ ไม่ถูกอารมณ์ครอบงำเหมือนเมื่อก่อน ขั้นตอนที่สี่คือการมีสติในธรรม ธรรมานุปัสสนา นั่นคือการพิจารณาตามหลักธรรมที่พระพุทธเจ้าสอน เช่นเห็นความไม่เที่ยง เห็นความเป็นเหตุเป็นปัจจัย หรือเห็นว่าทุกสิ่งไม่ใช่ตัวตนถาวร การมองเช่นนี้จะทำให้ใจวางได้ง่ายขึ้น และเบิกบานในความจริง เมื่อเราฝึกทั้งสี่อย่างนี้ ใจจะค่อยๆคคลายจากการยึดมั่นถือมั่น และความจริงที่พระพุทธเจ้าตรัสสู้ก็จะปรากฏให้เราเห็นด้วยตนเอง ไม่ต้องอาศัยการเชื่อใคร เพราะธรรมะไม่ใช่เรื่องของความเชื่อ แต่คือเรื่องของการพิสูจน์ด้วยใจที่สงบ และมีปัญญา และในชีวิตจริง การฝึกนี้ไม่จำเป็นต้องอยู่ในป่า ไม่จำเป็นต้องละทิ้งครอบครัวหรือการงาน แต่สามารถทำได้ทุกที่ ทุกเวลา เช่นตอนเดินก็รู้ว่ากำลังเดิน ตอนทำงานก็รู้ว่ากำลังทำ ตอนโกรธก็รู้ว่ากำลังโกรธ แค่รู้เท่าทัน ใจก็เริ่มหลุดพ้นทีละเล็กทีละน้อยแล้ว ความจริงคือ ความสงบไม่ได้อยู่ที่อื่น ไม่ได้อยู่ที่ภูเขาสูงหรือถ้ำลึก แต่อยู่ที่ใจที่ตื่นรู้ อยู่ที่สติที่ระลึกได้ อยู่ที่ปัญญาที่มองเห็นความจริงของทุกสิ่งอย่างที่มันเป็น และนี่คือหนทางที่ทำให้ชีวิตเปลี่ยน ไม่ใช่เปลี่ยนเพราะได้สิ่งใหม่ จากภายนอก แต่เปลี่ยนเพราะใจได้พบอิสรภาพจากภายใน เมื่อเราเริ่มต้นฝึกใจ ด้วยการรู้ลมหายใจ การรู้กาย รู้เวทนา รู้จิต และรู้ธรรม ใจของเราก็ค่อยๆสงบลง ไม่ถูกพัดพาไปกับคลื่นของความคิดและอารมณ์เหมือนเมื่อก่อน สิ่งที่เคยดูเหมือนปัญหาใหญ่ กลายเป็นเพียงเหตุการณ์หนึ่งที่เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปตามกาลเวลา นี่คือผลของการเข้าใจความจริง ใจที่เคยหนัก ก็เบาขึ้น ใจที่เคยดิ้นรน ก็สงบลง และใจที่เคยติดอยู่ในความทุกข์ ก็เริ่มรู้จักอิสรภาพ เมื่อเราเข้าใจความจริง ความสัมพันธ์กับคนรอบข้างก็เปลี่ยนไป เพราะเราไม่ยึดติดว่าเขาต้องเป็นอย่างใจเรา เราเริ่มเห็นว่าทุกคนต่างก็มีเหตุและปัจจัยของเขา เมื่อเราเข้าใจเขา เราก็ให้อภัยได้ง่ายขึ้น มีเมตตามากขึ้น และความรักก็กลายเป็นความรักที่บริสุทธิ์ ไม่ใช่ความรักที่คาดหวังหรือบังคับ แม้ในการทำงาน เมื่อเราวางใจได้ว่าทุกสิ่งเปลี่ยนแปลงตามเหตุปัจจัย เราก็ไม่ถูกผลลัพธ์บีบคั้นจนเกินไป ทำเต็มที่แต่ไม่ยึดติด จึงเกิดความสุขในทุกขณะที่ทำ ไม่ใช่รอสุขแค่ตอนสำเร็จ และในที่สุด ความสุขที่แท้จริงก็ไม่ใช่สิ่งที่ต้องวิ่งไล่หา แต่คือการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ด้วยใจที่รู้ ใจที่วาง และใจที่สงบ ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ ไม่ได้อยู่ที่ไหนไกล ไม่ได้อยู่ในอนาคตที่เราวิ่งตามหา แต่ซ่อนอยู่ตรงนี้ อยู่ในทุกลมหายใจที่เราหายใจเข้าออก อยู่ในทุกความคิดที่ผ่านเข้ามาแล้วดับไป อยู่ในทุกความรู้สึกที่ผุดขึ้นแล้วเลือนหาย พระพุทธเจ้าทรงชี้ให้เราเห็นว่า ชีวิตไม่จำเป็นต้องเป็นทุกข์ หากเราเข้าใจเหตุแห่งทุกข์ และรู้จักวางใจอย่างถูกต้อง เมื่อนั้น ทุกก้าวเดินในชีวิตจะกลายเป็นหนทางแห่งธรรม ทุกลมหายใจจะกลายเป็นเครื่องเตือนสติ และทุกวันจะกลายเป็นโอกาสแห่งความตื่นรู้ ดังนั้น ความจริงที่เปลี่ยนชีวิตคุณได้ คือการเข้าใจว่าทุกสิ่งล้วนไม่เที่ยง ทุกสิ่งล้วนเป็นเพียงเหตุและปัจจัย และเมื่อเรารู้จักปล่อยวาง ใจเราก็จะได้พบกับอิสรภาพ ความเบาสบาย และความสงบที่แท้จริง และนี่แหละคือของขวัญที่พระพุทธเจ้ามอบให้มนุษย์ทุกคน ของขวัญที่ไม่ต้องซื้อหา ไม่ต้องรอคอย เพียงแค่หันกลับมาดูใจ เพียงแค่ตื่นรู้ในปัจจุบัน ความจริงก็จะเผยออกมา และชีวิตคุณ จะเปลี่ยนไปตลอดกาล ขอให้ทุกท่านที่ได้ฟังคลิปนี้ ได้นำความจริงที่พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ มาพิจารณาในใจของตนเอง ไม่เพียงแค่ฟังผ่านหู แต่ให้ซึมซับลงไปในหัวใจ ให้ธรรมะค่อยๆเติบโตเป็นพลังแห่งปัญญาและความสงบ ไม่ว่าชีวิตของท่านในวันนี้จะเต็มไปด้วยความทุกข์ ความกังวล หรือความสับสนเพียงใด ขอบารมีแห่งพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุ้มครองและประคับประคองให้ท่านมีกำลังใจ ให้ใจของท่านพบความสว่างไสว กล้าหาญที่จะเผชิญทุกสิ่งด้วยปัญญา และปล่อยวางด้วยเมตตา ขอให้ทุกท่านพบความสุขที่ไม่หวั่นไหว พบความสงบที่แท้จริงในใจ และขอให้ความจริงอันประเสริฐนี้เป็นแสงนำทางให้ชีวิตของท่านเบาสบาย และก้าวเดินไปอย่างมั่นคง สว่างไสว ตลอดเส้นทางแห่งธรรม สาธุ สาธุ สาธุ